คุณครับอยู่ พี่ ได้ไหมผมอยู่เฉยๆเนี่ย ผมอยู่นิ่งๆยืนเฉยๆเลยนะ เสียงเดินไม่หยุดเลยรอบๆผมพี่ๆคุณได้รับส่วนบุญที่ผมทำให้ใช่ไหมครับ ได้ยินไหมทุกคนไม่ต้องห่วงไม่ต้องรออะไรแล้ว ทุกคนได้ยินไหม เขาบอกว่าขอบคุณ อาจจะมีชีวิตใหม่แล้วก็ได้ อุ้ย โอ้ยพี่ กระจกแตกไม่ควรห้อยนะพี่นะ เฮ้ย เชี่ย พี่พี่เจอไหม เชี่ย ทุกคน เชี่ยอยู่บนชิงช้า ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย ทุกคน หรือเขาจะให้ผมหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้ผมเขาบอกผมไม่เจอนะพี่พี่ สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาที่น่ารักทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนครับจะมีเสียงรถบิ๊กไบค์หรือว่ารถฮาร์เลย์ดังมาจากด้านบนของภูเขาคือ ตอนเนี้ยผมอยู่ที่อากาญจนบุรีแล้วก็เป็นที่อยู่ในหลืบเขาพี่นะส่วนถนนเนี่ยจะอยู่บนนู้นเลยบนสันเขานู้นพี่นะนู้นเลย วันนี้พี่ๆผมมายัง บ้านร้างหลังเดิมที่ อ่าผมเคยมาสองครั้งอะลงไปสองครั้งพี่พี่ เอฟ ซี คงจำได้ยอดวิวก็ไม่เบาเหมือนกันนะ โอเคผมทำบุญไปล่าสุดนะพี่จำได้ไหมทำบุญให้ ให้พี่น้องอาน้าชายพ่อผมไอพี่แม่ผมน้องอ๋อม ช่องน้องอ๋อมถ่ายแล้วไปลงไว้แต่ผมไม่ถ่ายนะผมแค่อัปเดตเป็นรูปภาพ ใช่ครับทุกคนผมทำบุญแล้วผมแผ่เมตตาให้ทุกคนที่ที่ล่วงลับไปแล้วแล้วผมก็นึกถึงคนนี้ ตอนทำบุญนะ เขาไปเข้าฝันผม แล้วไปขอบคุณ ที่ผมทำบุญให้เขาได้รับส่วนบุญนั้นจริงๆและที่สำคัญวันนี้ผมมาครั้งนี้นะ ผมแบบเขาบอกอ่าเหมือนกับว่าในฝันนะ คือเขาบอกว่า อยากให้มาอีกครั้งจะตอบแทน ผมไม่รู้ตอบแทนอะไรนะผมเลยคิดว่า เออลองมาดูนะเผื่อเขาจะให้โชคลาภกับผมกับพี่พี่ เอฟ ซี ที่ดูคลิปนี้นะ ทุกคนครับเรื่องนี้เราเราจะไม่ลบหลู่นะผมก็ไม่ลบหลู่นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมใครเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ทุกคนนะไม่บังคับอยู่แล้วนะโอเคเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในบ้านนี้กันมาดูกันว่าผมจะได้เจอกับหญิงสาวคนนั้นหรือเปล่าคนที่บอกว่ารอสามีจน แบบสามีไม่กลับมาทุกคนนะ โอเค ขอกำลังใจจากพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ผมด้วยนะพี่ๆนะ มาคนเดียวลุยเดียวเลยบ้านร้างพี่ๆ ทุกคนไม่ว่างมากับผมนะ ส่วนน้องอ่อมก็ไม่ไม่ได้มานะ น้องอ่อมก็อยู่อีกที่หนึ่ง ผมเข้ามาหลังนี้นะ ก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้ไปค่อยไปที่ไร่น้องอ่อมต่อนะทุกคนเดินทางไปไร่น้องอ่อมจะขอเข้ามาหา อ่าดวงวิญญาณตรงนี้ก่อนทุกคนนะ ไปพร้อมแล้วเราเดินเข้าไปในบ้านร้างพร้อมกันทุกคนนะ เจออะไรเม้นบอกได้นะพี่นะใครเจออะไรถ้าผมอาจจะไม่เจอ พี่พี่ เอฟ ซี อาจจะได้เจอก่อนผมก็ได้ไป นี่ครับทุกคนผมเดินเลาะมาข้างๆทางพี่นะ เพราะว่าทางนู้นหญ้ามันยาวแล้วเดินเข้าไปไม่ได้แล้ว ซึ่งเป็นบ้านร้างที่อยู่ ติดกับถนนเล็กๆ อ่าเล็กๆเส้นหนึ่งพี่นะ ตรงนี้น่าจะเป็นลานจอดรถนะ นี่ทุกคนผมก็ มาถึงยังบ้าน ร้างหลังนี้แล้วพี่นะ อุ้ย เหมือนมีรอยรถถอยเข้ามานะ เหมือนมีรอยรถถอยเข้ามาทำอะไรสักอย่างทุกคน นะ ที่นี่กาญจนบุรี ทุกคนครับ คงจะรู้แล้วว่าที่กาญเนี่ยสิ่ง ลี้ลับ สิ่งแปลกๆอาถรรพ์มากมายนะ และบ้านหลังนี้ก็คือหลังหนึ่งที่มีเรื่องแปลกนะ ทุกคน เข้ามาถึงแล้วรู้สึกว่า เคว้งนะเคว้งคว้าง แล้วก็เฮ้ย เสื้อผ้านั้น เมื่อก่อนนะผมมายังไม่เจอนะ ฝนตกเฉยพี่เจอไหม ฝนตกนะ ไป เข้าไปพร้อมกันนะครับผม อะไรวะ ฝนตกอุ้ยหาเอ้ยแฉะน้ำอีก ฝนตกเรื่อยๆแล้วพี่ๆแล้วก็ ผมเนี่ยต้องรีบหลบมาก่อนนะเดี๋ยวผมจะเปียกก่อน สวัสดีครับ รู้สึกวิวๆนะพี่ๆนะมาคนเดียวเนี่ย คุณครับอยู่ พี่ เสียงดังอีกเช่นเคยนะ เหมือนเป็น เสียงของ อะไรตกใส่หลังคาทุกคน แต่ผมขอบอกว่าผมขอไม่ขึ้นไปบนบ้านเป็นการแบบไม่มีมารยาทนะ ผมสำรวจด้านล่างแล้วก็มาตามความฝันเฉยๆนะ เสียงใครเดิน เสียงใครเดินวะทุกคน เสียงเหมือนคนโดนคนเดินไหมพี่ ผมไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านอะ เอาไม้พวกนี้มาทำอะไรนะ สร้างบ้านหรือเปล่า หรือทำอะไรลงเรือนลงจอดรถหรือเปล่านะ ได้ยินไหม ได้ยินไหม เสียงเดินพี่พี่ เฮ้ย ได้ยินไหม เงียบก่อน ฟัง ได้ยินไหม ผมอยู่เฉยๆเนี่ย ผมอยู่นิ่งๆยืนเฉยๆเลยนะ เสียงเดินไม่หยุดเลยรอบๆผมพี่พี่ ได้ยินไหมพี่พี่ เขาพูดว่าขอบคุณ เขาพูดว่าขอบคุณพี่พี่ขอบคุณ คุณได้รับส่วนบุญที่ผมทำให้ใช่ไหมครับ
ใช่
ได้ยินไหมทุกคน ชัดมาก ชัดมากทุกคน แล้ว คุณอยากมีอะไรผมช่วยอีกไหม เงียบ ไม่ เขาบอกว่าไม่นะ คุณไปเกิดได้แล้วนะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องรออะไรแล้ว
ขอบคุณ
ทุกคนได้ยินไหม เขาบอกว่าขอบคุณ เฮ้ยขนลุกเลย เขาบอกไม่มีอะไรผมช่วยแล้ว แล้วก็ขอบคุณผมครับ ผมอาจจะมาที่เป็นเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะผมได้ ช่วยเขา โดยการทำบุญให้พี่นะ เขาอาจจะให้ผมมาที่นี่เพื่อขอบคุณ หรือเปล่านะไหนๆผมก็มาแล้ว มาก็เลยก็เลยมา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 ให้ถึงเลยนะ ทุกคนได้ยินไหม
ช่วย
ช่วยอะไรนะ ผมฟังไม่ถนัดเลย
ผัวฉันยังไม่กลับมา
ผัวนะยังไม่กลับมา ทุกคนได้ยินเหมือนผมใช่ไหม แต่ผมได้ยินชัดมากว่าสามีเขายังไม่กลับมา
ช่วยหน่อย
เชี่ยเสียงมันใกล้ผมมาก ผมหามองไม่เจอทุกคน ผมจะช่วยยังไงครับ สามีคุณไปไหนผมก็ไม่รู้ คุณไม่ต้องห่วงนะครับ ไปเกิดดีกว่า เขาอาจจะมีชีวิตใหม่แล้วก็ได้ อุ๊ย โอ้ยพี่ ไม่รู้ผมพูดอะไรผิดหรือเปล่า โอ้ย เหมือนมี บางอย่างมา กระแทกที่หลังผมทุกคน เหมือนกับผมพูดเมื่อกี้หรือเปล่าผมขอโทษผมไม่รู้ครับ ผมขอโทษนะครับถ้าผมพูดผิดไป ผมอาจจะพูดแบบไม่ทำให้เขาแบบรู้สึกไม่พอใจก็ได้นะ ที่บอกว่าเออสามีเขาชีวิตที่ดีขึ้นนะทุกคน เออผมก็ไม่รู้ไงขอโทษครับขอโทษ
ออกไปได้แล้ว ออกไป
อ่า เดี๋ยวผมออกไปแล้วครับฝนตกผมยังกลับไม่ได้ผมขอโทษนะครับที่ผมพูดเมื่อกี้ผมไม่ตั้งใจขอโทษจริงๆ
ฉันอยากอยู่คนเดียว ออกไป
ครับ โอ้ยจะมาจำแบตเตอรี่ใช่เลย
ออกไป
ครับผมเดี๋ยวผมออกไปแล้ว ผมขอหลบฝนก่อนได้ไหม เขาน่าจะเคยเลี้ยงสัตว์ พวกปลากบหรือเปล่านะเป็นบอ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 เลยนะ สงสารมากเลยพี่ บ้านก็สภาพแบบหลังใหญ่มากเลย งั้นเดี๋ยวผมไม่รบกวนแล้วครับถ้า วันนี้ คุณได้รับส่วนบุญแล้วคุณพร้อมไปเกิดคุณไปเกิดเลยนะ ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะครับ อืม กระจกบานนี้จริงๆไม่ควรห้อยพี่นะมันเป็นกระจกแบบ แตกแล้วอะกระจกแตกไม่ควรห้อยนะพี่นะ เฮ้ย เชี่ย พี่พี่เจอไหม เชี่ย ทุกคน เชี่ยอยู่บนชิงช้า ชัดจัดชัดเจนเลยทุกคนเจอไหม เจอไหมพี่พี่ โผล่ในกระจกแตกแต่ผมหันไปผมไม่เจออะไรเลยทุกคน ชัดมากโคตรชัดเลย พี่ ไม่มีอะไรเลย ส่องในกระจกเมื่อกี้เห็นชัดมาก ผมหันกล้องมาผมไม่เจออะไรเลยพี่ เฮ้ย ไม่มีแล้ว ไม่เจอแล้ว เมื่อกี้ส่องในกระจกเห็นโคตรชัดเลยทุกคน
ออกไป
แล้ว
ออกไป
เมื่อกี้ผมเห็นคุณในกระจกนะครับ นั่งตรงนั้นพี่ตรงชิงช้านะทุกคนเจอเหมือนผมใช่ไหม นั่งตรงนั้นเลย
ออกไป
ก่อนจะไปผมขอโชคลาภได้ไหม มีโชคลาภให้ผมไหม หรือเขาจะไม่พอใจผมหรือเปล่าที่ผมพูดว่าสามีเขา เริ่มต้นชีวิตมันเฮ้ย ทุกคน ได้ยินไหม เมื่อกี้นั่งตรงชิงช้านี่เลยพี่พี่ มองผ่านกระจกมานะทุกคนชัดมาก ผมไม่รู้ว่าทำไมไม่มีใครมาอยู่ต่อนะ ลูกหลานเขาทำไมไม่มีใครมาอยู่เลย ทำไมปล่อยไว้อย่างนี้ ทำไมถึงปล่อยไว้อย่างนี้ เออแปลกมาก สภาพบ้านก็ดีอยู่นะ ไม่มีเสื่อมโทรมเลยนะสภาพโอเคมากเลยทุกคน เฮ้ย ทุกคน หรือเขาจะให้ผมหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้ผมเข้ามาผมไม่เจอนะพี่พี่ เนี่ย อะไรนะ แปด สอง อะไรนะ ศูนย์หรือเก้า ศูนย์เหรอ แปดสองศูนย์นะทุกคน แปดสองศูนย์นะ เฮ้ย ผมคิดก่อนนะ ตัวเลขนี้ ตัวเลขนี้ เฮ้ย ใช่เหรอ ผมตังหงิดตังหงิดอะ ใช่ไหม ผมจำไม่ได้วะ ผมไม่มั่นใจว่า เหมือนใครวะ แปดสองศูนย์นะ ผมจำไม่ได้ทุกคน เออ ไม่เป็นไร พี่พี เอฟ ซี จำได้ก็บอกผมเลยนะ ผมไม่รู้จริงๆ มันของใครนะ ผมจำไม่ได้จริงๆ เมื่อกี้ ตอนเข้ามาไม่เจอนะ แต่พอจะหันหลังกลับไปอะ ผมบอกว่าขอโชคลาภหน่อย เขาก็ให้แบบนี้มาเลยนะ ชัดเจนเลยทุกคน ชัดเจนเลยนะ เออ ดูกันเอานะ ผม ผมไม่เป็นหรอก อยากให้พี่ เอฟ ซี ได้ ได้ ได้เจอนะ ได้เห็นนะ ก็ตามนั้นทุกคน นะฮะ โอเค ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ ให้โชคลาภผม เฮ้ย เชี่ย ตกใจ ขอบคุณมากครับที่ให้โชคลาภผมนะครับ ผมขอให้คุณได้ไปเกิดไวๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำบุญให้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วคุณมีชื่อว่าอะไรครับ ไม่มีชื่อ หรือไม่อยากบอกครับ ครับครับตกใจหมดเลยพี่ ทุกคน เดี๋ยวผมไปก่อนนะพี่นะ ทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินออกมาจากบ้านร้างหลังเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ตามนั้นทุกคนนะ พี่พี เอฟ ซี คงได้เห็นตัวเลขที่ เหมือนเขาเขียนไว้เขียนไว้ให้ เพราะว่าผมขอบอกว่าขอโชคลาภได้ไหม ขอแบบว่าพวก อ่าเรื่องทางแบบเลขได้ไหม เขาก็ให้มาทุกคนนะ แต่ ผมไม่รู้ว่าคุ้นๆจากช่องไหน ผมไม่รู้ ผมจำรู้สึกจำไม่ได้นะ ใครรู้บอกด้วย เม้นด้วยนะ โอเคไม่รู้เป็นตัวเลขเดียวกันหรือเปล่า ทุกคนครับเรื่องนี้ผมอยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณนะ ผมตกใจมากนะยังอึ้งไม่หายนะผมส่องไปที่ กระจกแตกใบนั้นนะไปเจอเขานั่งชิงช้าแล้วผมระหว่างที่ผมเอามือถือส่องไว้เนี่ย ผมนะหันไปที่ชิงช้าผมไม่เจออะไรนะ ผมไม่เจออะไรเลยแล้วผมตัดสินใจ เอากล้องไปที่ชิงช้าเลยแต่ก็ไม่เจอจริงๆเจอแค่ในกระจก พี่พี่คิดเอาว่ามันน่ากลัวแค่ไหน เจอแค่ในกระจกแตก แต่ผมไม่เจอ ตาเปล่าไม่เจอนะแต่ ที่ผมก้มดูตัวเลขแล้วผมหันมาเนี่ยโอ้โหพังงะเลยทุกคนนะ เต็มเต็มเลยนะเต็มเต็มเลยเขา นั่งชิงช้าแกว่งอยู่แล้ว บอกผมว่าออกไปออกไป แล้วผมก็โดนเขาเนี่ย เหมือนกับว่าผลักหรือเปล่านะเหมือนมีอะไร แข็งๆมันกระแทกหลังผมอะ ที่ผมบอกว่าสามีคุณอาจจะมี ชีวิตที่ดีแล้วก็ได้นะ ที่เขาไม่กลับมาเนี่ย เขาก็เหมือนมันโมโหอ่ะก็เลยเข้ามากระแทกกับใส่ผมเนี่ย เจ็บเลยทุกคนนะ พูดไม่ดีให้ผีโกรธนะ โอเคเดี๋ยวขอ กำลังใจจากพี่ เอฟ ซี นะครับผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ผมด้วยนะ ก็ฝากดูคลิปด้วยใคร ชอบเรื่องตัวเลขก็นำไป เล่นกันได้นะแต่อย่าเล่นเยอะเอาแค่พอเหมาะพอควรไม่ต้องเล่นเยอะเกินไปนะครับผมฝากด้วยโอเคเดี๋ยวผมขอเดินทางกลับก่อนแล้วก็ไว้พบกันคลิปหน้าพอผม เพื่อฝันอะไรก่อนหวยออกจะได้มาบอกให้พี่ได้ฟังอีกครั้งนะครับผมไป